จากกระแสดราม่านะที่มีกู้ภัยสาวจากชลบุรีฮะของงูเสร็จแล้วก็ใส่กระสอบถูกกัดตอนไหนไม่ทราบ ครับสวัสดีครับจากกระแสดราม่านะครับที่มีกู้ภัยสาวจากชลบุรีฮะอำเภอศรีราชามีงูเข้าบ้านแล้วปรากฏว่าคล้องโดยใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าบ่วงเนี่ยคล้องงูเสร็จแล้วก็ใส่กระสอบพลาดถูกกัดตอนไหนไม่ทราบนะครับนี่คือเรามานั่งวิเคราะห์กันว่าสาเหตุจริงๆแล้วบ่วงเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่ทุกคนรับรู้ว่าเป็นอุปกรณ์ที่ปลอดภัยที่สุดละเดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการใช้บ่วงลองดูครับผม อ่ะน้องถือแป๊บนึง อันนี้เป็นงูเห่าไทยนะครับงูเห่าไทยนะครับ เขาก็จะจับลักษณะนี้เอากระสอบครับเขามีกระสอบถือด้วย นะครับเขาก็คล้องไปที่หัวของงูนะครับ นะครับหัวงู เสร็จครับ อันนี้ไม่พันปกติธรรมชาติล็อกปุ๊บงูจะพันหางแต่นี่เราใช้องค์ประกอบในการช่วยครับ นี่ครับ กดแน่นอยู่ ใส่ไปแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยฮะสิ่งที่เราอยากจะแนะนำในการทำครับ ก็คือมือยังกดอยู่บ่วงนะครับเราจะไม่จับที่ตัวกระสอบครับดูครับ เราจะผูกเลยครับผูกที่ไม้เลยนะครับ น้องผูกผูกให้แน่นที่สุดเลยครับอ่าโอเค ผูกให้แน่นที่สุดเลยนะครับ แล้วเราปล่อยบ่วงครับ เนี่ยครับเราสิ่งที่แนะนำครับแค่นี้พอแล้วฮะอย่าไปจับอย่าไปลูด นะครับการสัมผัสที่ตัวกระสอบหรือไปสัมผัสจุดต่างๆที่อยู่ในกระสอบงูมันมีความเครียดครับ มันมักจะแว้งกัดเราได้ตลอดเวลาโดยเฉพาะงูพิษงูเห่าผมว่ากระสอบคือสิ่งที่อันตราย อย่างเงี้ยถ้าเป็นชาวบ้านหรืออากู้ภัยนะครับแนะนำเพียงแค่นี้พอถ้าเราเราไม่ต้องห่วงในเรื่องของหลุดจากไม้ไม่หลุดจากไม้ เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ครับแต่จับแล้วผูกแค่นี้ก่อนถ้ากรณีที่เราไม่มีอุปกรณ์อย่างอื่นเช่นถังแต่ผมจะแนะนำวิธีการใช้ถังดีกว่าครับมันปลอดภัยกว่าครับมาดูผมครับ อ่าดูนะครับ ถ้าเป็นลักษณะเดียวกัน ถ้าอุปกรณ์ครับ เราเปลี่ยนจากกระสอบมาเป็นถังครับเหตุการณ์อย่างนี้จะไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ โอเค นะครับอันนี้เป็นงูเห่าเหมือนเดิมนะครับ อุปกรณ์ก็คือเป็นถังครับนี่ครับ ถังที่ใช้ใส่งู นะครับมีฝาปิดเรียบร้อยนะครับ เราไม่ใช้กระสอบนะครับวิธีการคล้องเช่นเคย คล้องอย่างที่เขาเรียนมานะครับคล้องอย่างที่เราเรียนเราเรียนมาครับน้องเขาจะคล้องที่หัวซึ่งบางทีเนี่ยความเข้าใจคือถ้าคล้องตรงแม่เบี้ยเนี่ยมันค่อนข้างอันตรายก็คืออาจจะกระดูกตรงนั้นอาจจะแตกหรือหักนะครับคล้องต่ำตามสูตรที่เรียนเลยนะครับ คล้องพออยู่ครับเสร็จแล้วจับแล้วยกครับ ยกเขาครับเสร็จแล้วใส่ถังมาครับเข้ามาดูครับใส่ถังครับ นี่ครับอ่า ใส่ถังแล้วเขย่าเขาออกครับ เนี่ยครับลูดเขาออกครับตาเราดูที่ที่ถังเลยนะครับปลอดภัยพกความสูงของถังได้สุดท้ายครับแค่เราปิดฝา เห็นไหมครับปุ๊บทุกอย่างจบแล้วปลอดภัยไหมครับปลอดภัยกว่ากระสอบเยอะ เห็นไหมครับแต่สำหรับพวกผมมีวิธีอีกนะครับขึ้นอยู่กับความชำนาญและประสบการณ์ในการจับซึ่งแตกต่างกัน แล้วบางทีเราใช้มอเตอร์ไซค์เนี่ยถังพวกนี้บางทีพี่กู้ภัยไม่สะดวกนะครับมันขึ้นอยู่กับการฝึกฝนและประสบการณ์ที่เราเราเรียนรู้นะครับ มาดูอีกหนึ่งวิธีครับ เช่นกัน นะครับก็คือการใช้ขวดครับ ขวดน้ำที่ตามบ้านเรามีเนี่ยแหละครับขวดน้ำหกลิตรเนี่ยแหละครับ ในการจับงูนะครับที่พวกผมจับนะครับมาดูแล้วผมจะจับกันยังไงแล้วปลอดภัยไหม ดูนะครับอันดับแรกครับวิธีการจับเนี่ยเราไม่ต้องนั่งไปจับเราใช้วิธีการโยงครับ แค่จับจังหวะงูเลื้อยนะครับเดี๋ยวนะครับรอสักพักหนึ่งการเคลื่อนไหวทำให้งูเขา ค่อนข้างที่จะตกใจและกลัวเดี๋ยวพอเขาไม่มีความเครียดไม่ตกใจปุ๊บเดี๋ยวเขาจะเลื้อยต่อ นะครับเดี๋ยวรอสักแป๊บนะครับ อ่าฮะ เดี๋ยวเขาจะเลื้อยฮะเห็นไหม เขาเริ่มจะเลื้อยผมก็จะเอาขวดดักที่หัวเขา พอเขาไปเห็นไหมครับจะโยงนะครับใช้วิธีการโยงอ่าหยุดครับ เห็นไหมครับไม่ต้องสัมผัสงูนะครับเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งเขาจะมีความระแวงถ้ามีการเคลื่อนไหวใกล้ๆเขาแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บเราสวมได้เราสวม นะครับเดี๋ยวลองใหม่ ถ้าเขายังไม่เลื้อย นะครับนิดนึง อืมดื้อครับตัวนี้ดื้อนิดนึง นะครับถ้าเป็นกู้ภัยเป็นที่ใช้กดเลยนะครับถ้าไม่เข้าจริงๆ เห็นไหมครับ เราแตะที่ปลายหาง เห็นไหมครับมาซูมใกล้เลยแตะที่ปลายหางครับแล้วยกแค่นี้ครับแล้วเราปิดฝา แค่นี้จบแล้วครับทุกอย่างเรียบร้อยฝากนะครับในการทำงานจริงๆทุกครั้งเนี่ยเน้นในเรื่องความปลอดภัย ช้าๆครับไม่ได้เริ่มใหม่นะครับ แล้วก็การใช้ขวดสำหรับผมเนี่ยการเดินทางมันปลอดภัยผมเคยมีประสบการณ์พอใส่กระสอบแล้วหลุดจากบนมอเตอร์ไซค์มาแล้วนะครับอันตรายฝากให้กำลังใจน้องด้วยนะครับที่ตอนนี้อาจจะอยู่ ไอ ซี ยู หรือเปล่าหนักแค่ไหนนะครับยังไงน้องต้องสู้นะครับพี่เป็นกำลังใจให้เพราะผมเชื่อเลยว่าน้องเป็นคนดีนะครับทำดีที่มีหัวจิตหัวใจคล้ายๆกับเรานะครับ เป็นจิตอาสาถ้าใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับงูนะครับการใช้อุปกรณ์เกี่ยวกับการจับงูนะครับทิ้งไว้ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับขอบคุณครับผม